คุณอยากได้งานนี้จริงๆนะครับ
หนูอยากได้งานนี้จริงๆค่ะ หนูยอมทำทุกอย่างเลยค่ะเพื่อให้ได้งานนี้
ทุกอย่างนั้นเหรอ คุณมาช่วยทำให้ผมเสร็จแล้วผมจะรับคุณเข้าทำงานทันที
อะไรนะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำตามที่ผมพูดอะ
วูด เนี่ยบริษัทที่พี่จะมาสมัครงานอ่ะวูดรอพี่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ไปสัมภาษณ์งานแป๊บนึง
ครับ พี่ ลืมอะไรหรือเปล่า
ขอบคุณนะ
สู้ๆนะครับ
อืม
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
ขออนุญาตนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุสาชื่อเล่นชื่อลี่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
24ค่ะ
แล้วมีแฟนยังครับ
อืมโสดค่ะ
แล้วคุณคิดยังไงมาสมัครงานที่บริษัทผมครับ
พอดีว่าหนูตกงานน้องชายก็เข้าโรงพยาบาลแล้วหนูก็เห็นว่าบริษัทต้องการพนักงานพอดีหนูก็เลยมาสมัครงานค่ะ
อืม คุณอยากได้งานนี้จริงๆเหรอครับ
หนูอยากได้งานนี้จริงๆค่ะ พี่ช่วยหนูหน่อยนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้งานนี้ล่ะครับ
หนูยอมทำทุกอย่างเลยค่ะเพื่อให้ได้งานนี้น้องชายหนูอยู่โรงพยาบาลต้องใช้เงินเยอะ
ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้งานนี้จริงๆคุณต้องมาช่วยผมทำอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนะฮะ
ได้ค่ะหนูยอมทำทุกอย่างเลยค่ะเพื่อให้ได้งานนี้
ทุกอย่างนั้นเหรอ งั้นเอางี้ไหมฮะ คุณมาช่วยทำให้ผมเสร็จแล้วผมจะรับคุณเข้าทำงานทันที
ฮะ อะไรนะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำตามที่ผมพูดอะ ผมจะไม่รับคุณเข้าทำงาน และคุณอะจะไม่มีเงินไปรักษาน้องชายคุณ คุณก็รู้ ว่าตอนนี้ งานมันหายาก แล้วอีกอย่าง ตอนนี้คุณ ก็รีบใช้เงินไม่ใช่หรอ
พี่คะ คือ ถ้าหนูยอมทำตามที่พี่บอกอ่ะ พี่จะให้หนูยืมเงินและรับหนูเข้าทำงานจริงๆใช่ไหมคะ พี่คะ พี่ต้องช่วยหนูจริงๆนะคะ ให้หนูยืมเงินและรับหนูเข้าทำงานด้วยนะคะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวคุณเอาเลขบัญชีของคุณมา แล้วพรุ่งนี้คุณก็เข้ามาทำงานได้เลย
ขอบคุณนะคะ
พี่ สรุปผลเป็นไงบ้างอะ
พรุ่งนี้พี่มาเริ่มงานได้เลย
จริงเหรอ
อืม ไป วันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวพี่พาไปกิน
อืม งั้น สุกี้ก็แล้วกัน
โอเคปะ
ไปกินสุกี้กันเถอะเอ้ยได้งานแล้ว